ครับดีครับผมวันนี้อยู่กับงานสายบันเทิงนะครับผมนี่วันนี้เรามี meeting ที่จะไปเขาใหญ่นะครับผม นี่เห็นนะ ทุกคนนี่ นี่มีสาวสวยน่ารักน่ารักนะแล้วก็นี่ เอ้า
อ้าว
แฮร์รี่พอตเตอร์
อ้าว
แฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่เลยเนี่ย
ใช่เลยนะ ไหนด้วยบางดีดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพระภูมิ
อ่ะครับพี่
ย้อนแสงย้อนแสง
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวไปปล่อยน้ำมันเครื่องก่อนเดี๋ยวมา
อ่ะไปบ่ายน้ำมันเครื่องเหรอครับพี่เฮ้ยใจเย็นนะ
ปล่อยน้ำมันเครื่อง วันทีวันที
โอเคครับพี่นี่วิอดิกนะครับผมอ้าวพี่ชามาแล้ว นี่พี่เบลนะผมนี่ พี่เบลหัวหิน อ่าฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย ไหนอะไหนว่าถ่ายพี่อะ
ถ่ายไงอะถ่ายไม่ถ่ายตอนไหนอะ
รถมาสองรถมาสองคันเลยเนี่ย
เอาเหรอ เดี๋ยวพี่ปืนดีครับ นี่โอ้ที่อาพันอย่างหล่อครับผมวันนี้มาเยอะมากอาจจะถ่ายกันไม่ค่อยทั่วถึงนะครับ แต่เดี๋ยวพยายามถ่ายนะครับผม นี่ฮะ เอาพี่ชานดีครับ
สวัสดีครับ
นี่มาแล้วสปมาแล้ว พี่เดี๋ยว เยอะมากมากันโคตรเยอะเลยอ่ะหาทุกคน เฮ้ยเยอะจริงนะ นี่นะเดี๋ยวพี่ นี่นะเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหนเนี่ยเดินถ่าย ตอนนั้นจะไปโซน X Max นะครับ เยอะมากเลยนะครับ อ่ะนี่ตากล้องสุดหล่อพี่เอิร์ธนะ เดี๋ยวผมครับ มีกลุ่มหลายกลุ่มมากพวกพีท็อปพวกโอ้มากันหมดเลยอ่ะครับผม นี่เห็นนะ นี่ครับมาหมดเลยนะโอ้โหสุดยอด นี่นะฉลองหนึ่งหมื่นสองพัน subscribe นะฮะนี่ดูซะก่อนตากล้องเยอะมากนะจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ นี่ตากล้องประจำกลุ่มของเรานะ นี่นี่ฮะมาเยอะเลยนะ ฮะนี่ฮะ เฮ้ยใครเนี่ยฮะไม่รู้จักเลยอะฮะอยู่ดีมาเรียกชื่อ ก็ ครับบอกว่าอะไรบอกว่าอะไรบอกว่าอะไร บอกว่าอะไรบอกว่าอะไร
มึงจะเลิกถ่ายยัง
อ่าไม่รู้ถ่ายไปเรื่อยอ่ะ นี่โอเคครับ
หมดเลยพี่ลานเลย
อ่ะ อ่ะพี่ป้ามีอะไรจะบอกคนดูป่ะ
พิตตี้อ่ะกูจะขยี้ให้ยับเลยวันนี้
เอ้ยเย็นเท่ นี่อ่ะขยี้ให้ยับเลยเหรอ ไป เยอะมากทุกคนคือแบบวันเนี้ยนะฮะคนเยอะนะ พี่ปาเข้าออกกันกี่โมง อ้าว รอพี่ต้นเนี่ย เดี๋ยวโหสีส้มจี๊ด นี่สีส้มจี๊ด นี่นะ ฮะพี่มิ้นดิครับ ไม่ สวยสุด ชุดที่มิ้นนี่โคตรเด่นเลยอะ เด่นจัดเลย นี่นะดูโซน X-Max นะครับผมครับ เห็นนะเราขอถ่ายคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปนี่คันนี้ X-Max สองสี X-Max สองสีเจ้าเดิมนะครับผม งอ สวยจริงๆเฮ้ยเจออีกแล้วโอ้ อ่าฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่นะ นี่รู้สึกว่าจะเป็น X-Max โซนธนบุรีนะครับผม โอ้ยเจอหน้าคนนี้อีกแล้ว ตามติดยิ่งกว่าเจ้ากรรมนายเวรอีกแล้ว นี่นะฮะ เดี๋ยวเริ่มเตรียมตัวแล้วผมเดี๋ยวจะไปกันแล้ว อ่าฮะไม่เดี๋ยวไปกันแล้ว อ่าฮะพี่ท็อปดีครับ นี่เอาพี่ท็อปไม่ได้ยินพี่ท็อป เฮ้ยดีครับ นี่หล่อสุดหล่อสุดในโซนธนบุรีใช่ปะฮะบ้าบอครับพี่อายดีครับ อ่าฮะเอาพี่กุ๊กอะ เฮ้ยเอา นี่นะเยอะนะโอเคเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามครับ โอเคครับครับผมครับสวัสดีครับไปละเจอกัน เจอกันที่เขาใหญ่โบนันซ่าอ้อ วี โฟร์ ครับไปครับโอเคครับโอเคครับไปแล้วไปแล้วหนึ่งไปแล้วไปแล้วรอกูด้วย นี่ ฮะเฮ้ยสุดหล่อนี่สุดหล่อสุดหล่อ บ๊ายบายติดตามด้วยนะจ๊ะ